ขุดแฉตัวจริงแรงไม่ได้เรียบร้อยเหมือนในจอเปิดบ้านณิชา ณัฏฐณิชา ลบคำดูถูกโดนไล่ออกโรงเรียนเผยช่วงชีวิตก่อนเจอโตโน่กินข้าวทั้งน้ำตาล่าสุดมีเพจหนึ่งออกมาแชร์นักร้องหนุ่มถูกแฟนบงการและมีคนเข้าไปคอมเมนต์ว่าเป็นเราจริงหรอก่อนจะมามีพี่ผู้จัดการบอกว่ามีข่าวนี้มานะงงเหมือนกันแต่ว่าก็ไม่เป็นไรหรอกคิดว่ามันไม่ใช่วาระสำคัญหรอกครับในชีวิตแต่ที่แน่ๆเลยมันไม่ใช่คือหนึ่งตอนนี้โตโน่บอกผมบงการชีวิตตัวเองครับครั้งแรกของนางเอกสาวณิชา ณัฏฐณิชาดังวัฒนาวานิชเปิดเผยว่าตัวเธอเองก็เคยมีอาการอยู่ในภาวะซึมเศร้าเกิดจากการทุ่มเททำงานอินกับบทบาทจนไม่สามารถดึงตัวเองออกมาได้กินข้าวอยู่รู้สึกอยากร้องไห้ก็ร้องออกมาแม่ก็ถามว่าน้องมีเรื่องเครียดอะไรหรือเปล่ามีอะไรที่ไม่มีความสุขไหมซึ่งความจริงคือไม่มีเลยค่ะชีวิตทุกอย่างแฮปปี้การทำงานก็ไม่ได้กังวลอะไรณิชาเล่าถึงสาเหตุที่เกิดภาวะซึมเศร้ามาจากหลังจากปิดกล้องละครเสน่ห์นางงิ้วต่อด้วยเรื่องเพลิงพลางเทียนกินเวลาถ่ายเกือบ2 ปีพอปิดกล้องไปทั้ง2เรื่องระยะเวลานานมากๆยังคงทำงานอยู่ณิชา ณัฏฐณิชาโดนโยงข่าวแฉนางเอกหน้าหมวยตัวจริงแรงเป็นสก๊อยกลายเป็นเรื่องดังในโซเชียลเรื่องหนึ่งกับกรณีดราม่าที่นางเอกสาวริชชี่อรเนตต้องเจอจนทำเอาแฟนๆต้องออกมาร่วม save ริชชี่จนแท็กติดเทรนด์ได้มีผู้ใช้ทวิตเตอร์รายหนึ่งอ้างว่าเคยอยู่โรงเรียนเดียวกันออกมาร่วมปกป้องริชชี่แต่กลับมีการพาดพิงถึงนางเอกร่วมช่องอีกคนว่าหน้าตาดูมีหมวยตัวจริงแรงมากระดับสกอยเรียกแม่เอะอะนัดหลังโรงเรียนวีรกรรมเพียบจนถูกโรงเรียนเชิญออกตอนม.4 พร้อมใบ้ว่าเคยเล่นละครแนวเหนือเหนือซึ่งก็มีหลายคนคาดเดาโดยเผยว่าสิ่งที่คนโพสต์ต้องการจะสื่อน่าจะหมายถึงเธอแต่ยืนยันไม่เคยนัดใครแน่นอนยอมรับตอนเด็กๆอาจจะมีงอแงทำตัวผิดระเบียบไปบ้างแต่ไม่ถึงขั้นถูกเชิญตัวออกจากโรงเรียนพร้อมบอกเธอไม่เคยบอกว่าเป็นคนเรียบร้อยอยู่แล้วและไม่สนใจกับอดีตที่ผ่านมาถือว่าเป็นอีกหนึ่งบทเรียนที่ทำให้เรียนรู้และเติบโตขึ้นได้เห็นทวิตเตอร์แล้วค่ะก็ตลกดีเขาคงหมายถึงเราแหละเพราะทุกอย่างที่เขาบอกคือหมายถึงตัวเราหมดเลยน่าจะพูดถึงเราแต่เราไม่เคยนัดตบใครหลังโรงเรียนแน่นอนและไม่เคยถูกเชิญออกจากโรงเรียนด้วยเป็นคนลาออกเองเพราะต้องทำงานในวงการบันเทิงเลยต้องย้ายโรงเรียนที่บอกว่าบุคลิกในจอแตกต่างจากตัวจริงตัวจริงสกอยเรียกแม่เลยนะไม่รู้ว่าเขารู้จักเราจริงๆหรือเปล่าเพราะถ้าเขาจะเชื่อแบบนั้นมันก็เรื่องของเขาไปบังคับให้เขาเชื่อไม่ได้อีกอย่างเราไม่เคยพูดเลยว่าเราเป็นคนเรียบร้อยแต่มันก็แล้วแต่ความเชื่อว่าเขาจะมองเราเป็นแบบไหนมากกว่าค่ะตอนนั้นยอมรับว่าไม่ใช่เด็กที่เรียบร้อยก็มีกลุ่มเพื่อนเราเคยทำผิดเคยโดนลงโทษแต่ไม่เคยนัดตบหลังโรงเรียนแน่นอนถามอาจารย์ได้เลยเหตุการณ์ทะเลาะก็ไม่มีแต่ถ้าถามว่ามีถกเถียงกันกับเพื่อนไหม มันก็มีอยู่แล้วปกติเราเป็นเด็กคนหนึ่งที่ตอนเด็กๆอาจจะยังไม่รู้เรื่องอะไรผิดอะไรไม่ควรถึงต้องมีคุณครูที่คอยสอนเราดังนั้นถ้าจะบอกว่าเราเป็นเด็กเรียบร้อยก็ไม่ได้เรียบร้อยค่ะถามว่ากลัวไหมถ้าจะมีคนออกมาแฉหรือขุดคุยประวัติอีกก็แล้วแต่เลยค่ะเราไม่เคยทำถึงขนาดที่โรงเรียนจะต้องเชิญเราออกค่ะส่วนจะดำเนินคดีกับคนที่ออกมาแชร์ไหมก็คิดว่าไม่ค่ะเพราะมันเป็นเรื่องตั้งแต่สมัยเด็กแล้วรู้สึกว่ามันไม่ใช่เรื่องที่หนักหนากับชีวิตเราทุกคนล้วนเคยทำผิดพลาดมาทุกคนเล็กน้อยบ้างตอนเด็กๆเราอาจจะงอแงบ้างผิดกฎโรงเรียนเล็กๆน้อยๆบ้างแต่สำหรับหนูมันไม่ใช่เรื่องใหญ่เด็กโตขึ้นได้เรียนรู้ก็แค่นั้นเอง